เหยียบย่องเยื้องยาง ลูกหางก็คงห่วง พอรู้เรื่องเมืองหลวง ไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ
แม้เป็นการฝึกออนไลน์ที่ทำได้แค่ร้องเพลงผ่านหน้ากล้อง แต่เพราะเรียนกันตัวต่อตัวและต่อเพลงคำต่อคำ ทำให้ท่อนสุดท้ายของเพลงจำเสียงเลี้ยงพ่อ จากเสียงร้องของมะปรางสาวน้อยวัย 10 ขวบจากจังหวัดสมุทรปราการ
หนูไม่ได้อะ
ออกมาตรงใจนัทมาลิสาลูกทุ่งสาวไมค์ทองคำ
คือพี่ไม่สามารถแบบว่า เอาวิธีการของพี่ไปใส่ในตอน
หลังเปิดสอนร้องเพลงได้ไม่นาน เป็นงานใหม่ในรอบ 2 ปีกับช่วงเวลาทบทวนชีวิตนักร้องของตัวเองที่คิวร้องเพลงแทบเป็นศูนย์และไม่มีผลงานใหม่จนพบคำตอบว่าการเป็นครูคือฝันครั้งใหม่
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าหนูอยากแม่นยำแค่ไหน ถ้าหนูอยากได้ แตะมันแล้วไป หรือบางครั้งละ หรือกับบางคำเนี่ยโอเคลูกจะไม่ท้อได้ 3 รอบนะแล้วก็ขึ้นไปนะลูกนะ
และก่อนจะจบหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู
โอเคไป1
จึงเปิดห้องในบ้านเป็นสตูดิโอสอนร้องเพลงตามความถนัด
อ๋อเพราะในคำว่าเพราะในนะ
เอ้ยปี2ปีอะกับอาชีพศิลปินอะหนูว่าถ้าจะฟื้นตัวก็ค่อนข้างยากหนูก็เลยมองว่าอาชีพครูเป็นอาชีพใกล้ตัวเราอย่างหนูเองหนูก็เคยมีประสบการณ์สอนอยู่แล้วตอนที่เรียนอยู่ม.บุรพาอะไรเงี้ยค่ะแต่จะเป็นสอนเปียโนมีร้องบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
บางนิดนึงคำว่าในแต่การที่เรา
ก็เลยคิดว่าอาชีพร้องอาชีพศิลปินเนี่ยเรามีทักษะการร้องอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลย
หางก็คงห่วง พอรู้เรื่องเมืองหลวง
แฝงตัวมาเป็นนักเรียนป.4 ค่ะ <laughs> มาดูเบื้องหลังนะคะ ในสื่อการสอนของครูนัทกัน อันนี้เป็นการสอนเราทำคลิปอะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ใช้สอนนักเรียนตอนที่ฝึกสอนเป็นอยู่ในสถานภาพฝึกสอนของ ที่เรียนปบัณฑิตอะค่ะก็ต้องไปฝึกสอนในโรงเรียนซึ่งโรงเรียนที่หนูฝึกสอนก็คือโรงเรียนวัดเปรมประชา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องทำคลิป เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนช่วงออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีคนก็จะสอนที่จริงก็
อืม
4 เดือนที่ฝึกสอนถ่ายทอดวิชาดนตรีและการขับร้องให้กับเด็กชั้นประถมศึกษาเป็นความภูมิใจและสนุกที่ได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำสื่อเอง
เนื้อหาเนี่ย จะคล้ายๆกันเพราะมันจะถูกบังคับในตัวเนื้อหา เนื้อหาก็จะมีทั้งในหนังสือไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ ปรับทำตามที่เราจะทำได้ในฐานะ
ลงทุนเปลี่ยนห้องที่เคยบุผนังกันเสียงแบบง่ายๆไว้เป็นที่ไลฟ์ผ่านหน้า Facebook กับแฟนคลับ
ครูหรือในฐานะใครก็ได้อาจจะไม่ใช่ครู มันสำคัญยังไงก็ไม่รู้อะ เหมือนถ้าให้เขามาเท่าไหร่เขาก็รับเท่านั้น
ให้กลายเป็นสตูดิโอเล็กๆสำหรับบันทึกสื่อการสอนส่งให้โรงเรียนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
จะไม่ท้อ ถ้าเกิดหนูท้อนานเนี่ยมันจะนำหนูไป ถ้าอยู่นานนี่มันจะทำให้หนูเสียงแกว่งตกได้หนูรู้สึกโดยที่การเป็นการสอนออนไลน์นี่คือวิจัยที่หนู
เรียบเรียงเนื้อหาพื้นฐานดนตรีตามหลักสูตร และเพื่อให้เด็กสามารถทบทวนได้บ่อยเท่าที่ต้องการ
เพราะฉะนั้นหนูก็จะทำแบบว่า
โดยนำประสบการณ์ด้านการสอนเปียโนสมัยยังเป็นนักศึกษาดนตรีและการแสดง
เรียนจบอะไรมานะคะดนตรีการแสดงค่ะแต่ว่าหนู เขาว่าแบบว่า มีกี่ประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และจากเวทีลูกทุ่งมาปรับให้เข้ากับวัยของผู้เรียน
พี่ไม่มีหลุยส์วิตตองมีแต่นี่ก้อน
เพราะบางคนอาจจะมองว่าการเป็นศิลปินมันคุ้มค่ากว่าเอาชื่อเสียงที่มีไปทำอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์ หรือไปอาจจะไปในด้านของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูมันไม่ใช่ สำหรับหนูคือ เราเอาสิ่งที่เรามีนี่แหละมาต่อยอดส่วนหนึ่งที่หนูเลือกสายอาชีพครูเพราะหนูก็รักสายอาชีพนักร้องเหมือนกัน
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
หลังสำเร็จการศึกษามหาบัณฑิตด้านบริหารธุรกิจมา นัท มาลิสามองเป้าหมายชีวิตมากกว่าการเป็นนักร้อง เพราะมีตัวอย่างความไม่แน่นอน และความดังถูกกำหนดด้วยหลายปัจจัย แม้จะมีดีกรีรองแชมป์รายการประกวดมา ซึ่งการวางแผนใหม่ไปสู่เส้นทางความเป็นครูของนัท มาลิสาเติมความหมายของชีวิตได้ไม่น้อย น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน
คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพา เธอมา